สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ คลิปนี้เราก็ มาอยู่ กันที่ปั๊มจะไปยโสธรนะครับ นี่ เราจะมา เอาแตนะครับ มาเอาแต มา เอา เปลี่ยนแตนะครับ เปลี่ยนแตใหม่ จะเอาสองตัวนี้ไปโมใหม่นะครับ ไป ใจก็อยากทำสีให้มันเหมือนกันเนาะท่านผู้ชมก็เลยอยากเอาไปโมใหม่นะครับ แต่อันนี้คือมากับรถนะครับ นี่มากับรถ เสียเกอร์ซื้อติดไว้นะครับ ยังไม่ได้โมนะครับ ส่วนแต่นี้ผมโมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าสีมันเริ่มจืดแล้วนะครับ จะไปทำสีใหม่แล้วครับ แล้วก็โมใหม่อีกนะครับ มาดูกันว่าสองตัวนี้จะเป็นเสียงแบบไหนนะครับ แต่ว่าตอนนี้จะไม่ได้บีบนะครับ จะบีบอีกตัวหนึ่งนะครับ พอดีจะเอาสองตัวนี้ไปทำนะครับ แล้วก็จะ เอาตัวใหม่ ของพี่ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นใครนะครับ จะเอาแต่นี้ไปทำให้ผมนะครับ นี่คือ <coughs> มาดูกันว่าจะเป็นใครกันนะครับผม โอ้มาแล้วนะครับ มาดูนะครับว่าได้อะไรมา โอ้โห แต่นะครับ มาเปลี่ยนแต่ให้นะครับนี่ โอ้โหโคตรลั่นนะครับ สวัสดีครับ <laughs> นี่นะครับ เจ้าของฉายานะครับ โกเสกสายบันเทิงนะครับนี่ครับโอ้โหมาติดตั้งให้สุดยอดมากครับ นี่นะครับ นี่ขอบคุณครับ นี่มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ ปีนได้ไหมครับนี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
สบายบือนะครับนี่ รถนี่โลกมากเลยครับนี่
ตัวใหม่แล้วครับนี่ใหม่
ตัวใหม่เลย
ใหม่แล้วครับผม
โอ้ผมเอาแค่สองตัวกับพอแล้วล่ะครับ โอ้ซีลีนอยด้วยนะครับท่านผู้ชม
เอากุญแจมาเนี่ย กุญแจไปก่อนนะ
นะครับยืนในว่าหลังเดี๋ยวของพี่โกเสก็กำลังจะ เอาไปโมให้นะครับนี่ ต้องลั่นใช่ไหมครับสำนักนี้
พอได้ฟังครับผม
ก็ได้ฟังนะครับ
แมนครับ
พ่อไอ้ผู้สาวเดด้านี่นะครับ
แมนครับ ว่าอย่างไรนะ อันผู้บ่าวรถไง
<laughs> มีแต่ค่อยๆเนี่ยดิ
แมน
โอ้สุดยอดมากครับนี่พี่โกเสกนี่ลงทุนมากเลยนะครับนี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูตอนเสร็จนะครับ อันนี้จะเป็นแต่ GMP ใช่ไหมครับ
GMK
โอ GMK โอ้ GMP ยังไง
โอ้เล่นมุกตลอดเลย
GMK นะครับนี่ แต่ตัวนี้จะอยู่รถพี่เสกนะครับนี่พี่เสกเอามาโมใหม่นะครับ มาโมใหม่ก็เลยจะให้ผมนวดไปให้ในตัวนะครับ นวดเหมือนบีบนมผู้สาวไหมครับ นวดได้โตนะ
ธรรมดาซะที่ไหนนะครับผม
นวดให้ตัว เดี๋ยวรอฟังเสียงตัวนี้นะครับ ว่าจะลั่นขนาดไหนนะครับ
ไม่ดังนะครับผม
ตัวนี้คือไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับนี่
เดี๋ยวจัดให้ใหม่นะ
มันไม่ใช่ไม่ดังหรอกมันดังอยู่แต่ว่ามันสีมันลอกแล้วครับนี่
สงสัยจะต้องทำสีใหม่หมดเลยครับ
โอ้ตกใจเบิด
บ่ดังอย่างไหน
<laughs> จะดุ้งเกือบตกรถ <laughs> ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เหลือต่อสายลมนะครับท่านผู้ชม นี่แต่พี่โกเสกเลยนะครับนี่ แต่ห้อย ข้างหูรถพี่เสกเลยนะครับ
รถซ่อมครับผม
เอามาซ่อมนะครับนี่คือมาเปลี่ยนแผ่นเอ็กซเรย์ใหม่นะครับ แต่ว่าพี่เสก ว่าให้ไปนวดให้นะครับ ก็โอ้ขอบคุณมากๆนะครับนี่ ใจรักจริงๆนะครับ เอาชิมหายแล้ว
ลงมาไหม ยังไม่ได้ขันตัวใหญ่
โอ้สุดยอดมากนะครับนี่ น่าจะลั่นน่าดูนะครับ GMK
ที่สุดของแท้ครับผม
GMK นี่คือที่สุดแล้วมั้งครับ
แม่ครับผม
นี่ผมตะกี้ผมก็นึกว่ามันบ้านโป่งไหมครับ แต่บ้านโป่งเขานิยมกันเลยก่อนนะครับ นี่ก็อันนี้ก็บ้านโป่งมาครับนี่
บ้านโป่งครับ
บ้านโป่งอันนั้นก็บ้านโป่งบ่
ใช่ครับ
อันนั้น
นั่นGMKครับไอ้ตัวนั้นบ่
แม่น
ตัวนั้นแต่ตะครับผม
โอ้นั่นบ่
ตะพระรามสองครับผม
เอาเบิ่งออกเลยบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ยแน่นอนนี่ครับผมเบิ่งบ่ออกนะครับเขาได้ว่าบีบดัง สายงานเขารู้กัน
วุ่นวายแน่นอนครับผม
วุ่นวายแน่นอนครับ ป๊าด บ่มีหม่องอยู่นะดังนี่บ่มีหม่องอยู่เล่นบ่ครับ
มีสายไฟอย่าง
จังหวายนะครับเขาเอามา
มันคือมาอ๋อ มันคือมาคู่กันแบบนี้
จังหวายนะครับ
ตัวไม่สายเดียว
จังหวะ
งงเลยผม
<laughs> ผมก็งงกัน เหมือนตึ๊บ
เป็นยัง
เดี๋ยวรอดูฟังเดี๋ยวรอฟังเสียงนะครับโอ้ลิ้นพันกันนะ นี่จะส่งไปทำสีนะครับทำสีใหม่ เดี๋ยวพี่เสกจะจัดสีให้อย่างแจ่มนะครับนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นสีไหนนะครับ รอชม EP ต่อไปนะครับ อันนี้ เฉพาะตัวนี้ก็ดังพอแห้งแล้วนะครับนี่ ดังคักแล้วนะ ฟังเบิ่งพี่เสกต้องไปบีบเด้
บอกครับ
แม่นแต่ว่าหน้ารถห
โอ้เป็นยังครับ
กนะครับ ไปซ้ายครับเทซ้ายแล้วไปเบียดของเจ้าของครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ
อ๋อที่อะไรก็สดดอกให้ตัว
นี่เราก็ปลาเรียบปลาเรียบ <laughs> นะครับพี่เสกกำลังจะไปบีบแตรให้นะครับ มาดูกันนะครับ เสียงจะเป็นยังไงนะครับ พอแล้วครับพอแล้วดังแห้งหมดพอแล้วอันเดียวนอนพอแล้วครับพอแล้ว <laughs> โอเคโอเคครับโอเคโอเค จัดไปชุดเดียวพอนะครับ ไอ้ว่าดังบักแห้งหรอไป อ๋อนี่ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยว ถ่ายรูปก่อนนะครับ เราจะเอาสติกเกอร์นี้นะ สติกเกอร์เท่าไหร่นะครับ
อันนี้250ครับผม
โอเคครับนี่250นะครับ เราก็จะเอาแต่ไปให้พี่เสกโมให้นะครับ โอ้ขอบคุณที่เสียสละเวลามาถึงนี่นะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ ได้ใจจริงๆนะครับ นี่ก็พี่เสกก็ให้
เอานี่ฝากไปให้พี่ยาผม
โอ้อันนี้ฝากให้พี่ยานะครับ
ครับผม
โอ้โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับนี่ของพี่ยานะครับ แต่ก็ได้ยินแล้วนะครับ ขอบคุณพี่เสกมากๆนะครับที่เสียสละเวลามาให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผมป่ะ เราไปอาบน้ำใหม่
รอชม EP ต่อไปนะครับ คือทำแต่สองตัวนี้มาใส่หัวเหมือนเดิมนะครับ ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆนะครับผม